ทศชาติชาดกเรื่อง มโหสถบัณฑิต ผู้ยิ่งด้วยปัญญาบารมี ตอนที่ 142 จากตอนที่แล้ว พราหมณ์อนุเกวัต กลับเข้าไปในฐานทัพแล้ว ก็ตะโกนก้องร้องประกาศแก่พวกพ้องว่า พระเจ้าจุลนีน่ะหนีไปแล้ว พวกเรารีบหนีกันเร็ว ขืนอยู่จะต้องตายไปตามๆกัน ไปเถิดพวกเรารีบหนีเร็วเข้า บรรดาผู้สืบราชการลับ เมื่อได้ยินเสียงตะโกนร้อง ก็พากันตะโกนบอกต่อๆกันไป จนเสียงดังระเบงเซ็งแซ่ไปทั้งกองทัพปัญจาละ ฝ่ายพระราชาทั้ง101พระองค์ทรงสดับเสียงนั้น ก็ทรงสำคัญว่า มโหสถบัณฑิตน่ะ ได้ยกพลจะมาจับพระเจ้าจุลนี ท้าวเธอจึงต้องรีบเสด็จหนีไปก่อน หากมโหสถจับพวกเราได้เนี่ย ชีวิตของพวกเราคงจะไม่รอดแน่ จึงรีบฉวยม้าพระที่นั่งควบหนีไปโดยเร็ว แม้เหล่าแม่ทัพในกองพร้อมด้วยทหารทั้ง18กองทัพ ต่างก็พากันวิ่งหนีเอาตัวรอด ขณะเดียวกันทหารฝ่ายมิถิลา ต่างช่วยโห่ร้องสำทับ ให้ดังสนั่นหวั่นไหวขึ้นอีกทุกๆด้าน ประหนึ่งว่าจะมีกองทัพมาโจมตี ทำให้ทหารฝ่ายปัญจาลนครยิ่งตื่นตระหนกตกใจ จึงจำต้องยอมสละละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วรีบหนีไปให้เร็วที่สุด เมื่อถึงเช้าวันใหม่ ทหารฝ่ายมิถิลา ได้พากันออกสำรวจตรวจตราดูสิ่งของต่างๆเห็นทรัพย์สินของกองทัพฝ่ายปัญจาลนคร มูลค่ามหาศาลกองพเนินรอบพระนคร มโหสถจึงมีคำสั่งว่า ให้รวบรวมเครื่องราชูปโภคทุกอย่าง ไปทูลเกล้าถวายแด่พระเจ้าวิเทหราช ส่วนเครื่องอุปโภคของราชาอมาตย์ชั้นผู้ใหญ่ ให้รวบรวมมาไว้ที่เรา และที่เหลือนอกนั้นน่ะ ก็ให้แจกจ่ายแบ่งปันแก่ชาวมิถิลาอย่างทั่วถึง ส่วนพราหมณ์อนุเกวัตนั้น ก็ได้รับบำเหน็จจากมโหสถบัณฑิตอย่างมโหฬาร ทั้งลาภทั้งยศปรากฏเกียรติไปทั่วพระนคร ตั้งแต่นั้นมา มิถิลานครก็เป็นดินแดนแห่งรัตนะนานับประการ ประชาชนต่างก็มีแต่ความร่มรื่นร่มเย็นเป็นสุขสถาพรตลอดมา วันคืนล่วงไปนานนับแรมปี ภายหลังจากที่กองทัพฝ่ายปัญจาลนคร เป็นฝ่ายพ่ายแพ้อย่างย่อยยับ ต้องถอยหนีกลับมาอย่างไม่เป็นท่า เพราะอุบายอันแหลมคมของมโหสถบัณฑิต พระราชาทั้ง101พระองค์ทั่วสกลชมพูทวีป เพียงแค่ได้ยินชื่อว่ามโหสถบัณฑิตเท่านั้น ทุกพระองค์ต่างก็ขนพองสยองเกล้า รู้สึกเข็ดขยาดไปตามๆกัน โดยเฉพาะพระเจ้าจุลนีพรหมทัตนั้น ครั้นพระองค์ทรงทราบภายหลังว่า ได้เสียรู้ให้กับมโหสถด้วยอุบาย ก็ยิ่งทรงขุ่นแค้นขัดเคือง จนรอยแค้นฝังลึกในพระหทัยอย่างยากที่จะลืมเลือน เหมือนกับว่าทรงผ่านพ้นเหตุการณ์นั้นมาเมื่อวานนี้เอง แต่ผู้ที่ทั้งเจ็บตัวและเจ็บใจ เจ็บจนไม่มีวันลืมเลือนในเหตุการณ์ในครั้งนั้นได้ เห็นจะไม่มีใครเกินพราหมณ์เกวัตปุโรหิต ของพระเจ้าจุลนี ผู้ซึ่งบัดนี้ได้ถูกตราหน้าว่า เป็นผู้ปราชัยพ่ายแพ้แล้วโดยสิ้นเชิง มิหนำซ้ำ ยังถูกมโหสถ ฝากรอยแผลไว้ที่แสกหน้า ให้เจ็บและอายมาจนถึงทุกวันนี้ ยามใดที่พราหมณ์เกวัตส่องดูใบหน้าของตนบนกระจก มองเห็นรอยแผลที่หน้าผากทีไร ก็ให้เป็นเดือดเป็นแค้น จนไม่อาจที่จะสกัดกลั้นเพลิงโทสะ ที่เดือดพล่านอยู่ภายในใจได้ ถึงกับขบกรามแน่นแล้วเปล่งเสียงคำรามออกมาดังๆ ด้วยแรงแค้นแรงอาฆาตที่สุมแน่นอยู่เต็มหัวอก เกวัต จึงไม่อาจอยู่อย่างเป็นสุขเหมือนเช่นแต่ก่อน เพราะมัวแต่ครุ่นคิดอยู่ว่า เมื่อใด ตนจึงจะสามารถแก้แค้นมโหสถได้สำเร็จ แต่แล้ววันหนึ่ง จากแรงแค้นอาฆาตที่กลุ่มรุมจิตใจของพราหมณ์เกวัต จึงทำให้ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดลงไปว่า เราต้องฆ่าวิเทหราชกับมโหสถให้จงได้ เราจะอยู่ร่วมโลกกับพวกมันไม่ได้ จึงได้วางแผนการ ที่จะฆ่าพระเจ้าวิเทหราชกับมโหสถ โดยในที่สุดก็เห็นลู่ทางว่า จะต้องล่อวิเทหราชและมโหสถ เข้ามาสู่ในเมืองเราก่อนแล้วจับฆ่าซะ เมื่อคิดอุบายได้อย่างละเอียดแล้วก็ไม่รอช้า รีบนำเรื่องนี้ขึ้นกราบทูลให้พระเจ้าจุลนีทรงทราบทันที พระเจ้าจุลนีเห็นพราหมณ์เกวัตมาเข้าเฝ้าโดยท่าทางรีบร้อน จึงตรัสทักว่า ท่านอาจารย์ มีเรื่องสำคัญอะไรหรือ เหตุใดท่านจึงหน้าตาตื่นมาหาเราด้วยล่ะ คราวนี้น่ะสำเร็จแน่คราวนี้สำเร็จแน่พระพุทธเจ้าค่ะ พราหมณ์เกวัตกราบทูลด้วยสีหน้าแช่มชื่นเบิกบาน เหมือนพบกับความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิต สำเร็จอะไรหรือท่านอาจารย์ พระองค์ตรัสถามด้วยทรงฉงนพระทัย ยังไม่ทันที่พราหมณ์เกวัตจะกราบทูลสิ่งใด พระองค์ก็รีบตรัสขึ้นก่อนว่า หรือท่านอาจารย์มีอุบายอื่นที่จะแนะนำให้เราทำตามอีก ถ้าเป็นเช่นที่แล้วแล้วมานะ เราเห็นจะไม่ยอมทำตามความคิดของท่านเป็นอันขาด เพราะบัดนี้เรายังแค้นใจมโหสถอยู่ไม่หาย เราไม่น่าเสียรู้มโหสถในครั้งนั้นเลย ขึ้นชื่อว่ากองเพลิง เมื่อประทุขึ้นแล้ว ยากที่จะดับลงได้ง่ายๆดุจเดียวกับเพลิงแค้นมีกำลังกล้าหนุนอยู่ภายใน ที่ได้ลุกโชนลามไหม้จิตใจของพราหมณ์เกวัตไปจนหมดสิ้น ถึงอย่างไร ก็คงไม่ยอมให้เกวัต หยุดยั้งความคิดที่จะตามทวงแค้นมโหสถได้เลย ขณะนั้น พราหมณ์เกวัตจึงยังคงกราบทูลพระราชา ด้วยวาจาหนักแน่นสืบต่อไปว่า ขอเดชะ ขอทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานโอกาส ให้ข้าพระองค์ ได้กราบบังคมทูลความคิดนี้ก่อนเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ ข้าพระองค์มั่นใจเหลือเกินว่า คราวนี้น่ะ เราต้องชนะแน่ และไม่มีทางที่มิถิลานคร จะรอดพ้นเงื้อมือของพระองค์ไปได้เลยพระเจ้าค่ะ พระเจ้าจุลนี ไม่ทรงปรารถนาจะขัดคอพราหมณ์เกวัตในเรื่องนี้ พระองค์จึงทรงนิ่งเสีย พราหมณ์เกวัต เมื่อเห็นว่า พระราชาทรงนิ่งโดยดุษณีภาพ ก็สำคัญว่าพระองค์ มีพระประสงค์จะทรงสดับอุบายของตน ครั้นแล้วจึงถือโอกาสกราบทูลว่า ขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าก็เป็นชาวปัญจาละ ความเจริญและความเสื่อมของปัญจาละ ข้าพระพุทธเจ้า ถือว่าตนก็มีส่วนด้วยเสมอไป และยิ่งไปกว่านั้น ในฐานะที่ได้รับใช้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ก็ยิ่งเป็นแรงกระตุ้นเตือนใจตลอดมา มิได้นิ่งเฉยดูดาย คิดแต่อุบายที่จะกอบกู้พระบรมเดชานุภาพ ซึ่งก็ได้ปรากฏแล้วว่า เป็นอุบายที่ยอดเยี่ยม ไม่มีอุบายใดจะทัดเทียมได้เลย พระเจ้าจุลนี ได้ทรงสดับถ้อยคำอันเด็ดเดี่ยวของพราหมณ์เกวัตแล้ว ก็ทรงสนพระทัย พระอาการที่ดูหมิ่นก็หมดไปจากพระมนัส จึงตรัสว่า ท่านอาจารย์ ไหนลองบอกอุบายให้ฉันทราบสักหน่อยเถอะ ขอเดชะ อุบายนี้น่ะสำคัญมาก ข้าพระพุทธเจ้าจะกราบทูลได้ ก็ต่อเมื่อข้าพระพุทธเจ้า อยู่กับพระองค์เพียงลำพังเท่านั้น เพราะที่ผ่านมาน่ะ ความลับของเรา รั่วไหลไปได้ พราหมณ์เกวัตกราบทูล จริงสินะท่านอาจารย์ ครั้งนั้นความลับของเราเนี่ย ก็เคยแพร่งพรายไปคราวหนึ่งแล้ว แต่ครั้งนี้หากระมัดระวังไว้ก่อนก็ดี ประวัติศาสตร์น่ะจะได้ไม่ซ้ำรอย ท่านอาจารย์จงเลือกเอาเถิด ท่านเห็นว่าที่ใดเหมาะสมน่ะก็จงบอกเรามาเถิด ครั้นแล้วพราหมณ์เกวัต ก็ได้ทูลเชิญพระราชาให้เสด็จขึ้นสู่ชั้นบน ของพระมหาปราสาท อันเป็นห้องบรรทมของท้าวเธอ ส่วนว่าอุบายอันยอดเยี่ยม ที่จะล่อพระเจ้าวิเทหราชและมโหสถบัณฑิต เข้ามาสู่ปัญจาลนครนั้นเป็นอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป